Undertale เกมในตำนานที่วางจัดจำหน่ายมานานนับทศวรรษและไม่มีทีท่าว่ากระแสจะหมดลงแต่อย่างใด เกมแห่งช่วงเวลาเยาว์วัยของใครหลาย ๆ คน นั่นรวมถึงตัวผมด้วย เกมแห่งช่วงเวลาความทรงจำดีๆ ในอดีตและทั้งในปัจจุบัน อะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้เกมนี้ได้รับความนิยมไม่หยุดไม่หย่อนทั้งในช่วงอดีตที่ผ่านมา และในกาลเวลาปัจจุบัน วันนี้ผม Cringe Ch จะมาไขข้อสงสัยต่างๆทำไม Undertale ยังคงเป็นที่นิยมได้ถึงทุกวันนี้ เฮ้ยเจอกันอีกแล้วนะ แค่นายกับฉัน น่าขำเนอะ The Buster กับตาเรืองแสงงี่เง่านั่น นายน่าจะเตรียมตัวนะ เพราะต่อไปจะเป็นวาระสุดท้าย <coughs> พอพอพอเลิกเบียวเลิกเบียว คือสาเหตุหลักๆที่ผมมาทำคลิปนี้ไม่ใช่หรอกครับ เมื่อหลายวันที่ผ่านมาผมได้เห็นงานแอนิเมชัน เอ็ม วี ในตำนานอย่าง
Stronger than you, Chara response.
แข็งแกร่งกว่าคุณการตอบสนองของคาร่า
ตามนั้นแหละครับ ซึ่งเพลงเพลงนี้เนี่ยมันขึ้น feed ผมมาบ่อยมากเลยครับ ทั้งใน TikTok หรือใน YouTube คือตามจริงไอ้เจ้าแอนิเมชัน เอ็ม วี นี้มันมีมานานมากแล้วล่ะครับ แต่เหมือนดูว่าเขาทำรีเมคใหม่ให้ภาพมันสวยขึ้นหรอมั้งเลยทำให้เกมมันกลับมากลายเป็นกระแสอีกครั้งหนึ่ง แต่เอาจริงเจ้าเกมนี้มันก็เป็นกระแสอยู่ตลอดเวลาแล้วนะครับ และบวกกับด้วยความที่กระแสคลิปสั้นมาแรงอีก ก็มักมีคนเอาเกมนี้ไปตัดอีกเยอะเลยแหละครับ แล้วก็มีการนำเอาเพลง Stronger Than You หรือเพลงอื่นๆนำมาทำเป็น mod โหมดเอาชีวิตรอดในแบบมิวสิกวิดีโอเกมก็คือการเอาเพลงมาบวกกับการต่อสู้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันทำให้เราอินไปกับเกมมากจริงๆครับตรงจุดนี้มันก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีนะครับผมขอชื่นชมแฟนเกมของ Undertale เลย ในวันนี้ก็ได้โอกาสฤกษ์งามยามดีที่เราจะมาวิเคราะห์กันว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้เกมนี้มันอยู่ยงคงกระพันได้นานขนาดนี้ Undertale คือเกมแนว อาร์ พี จี Role Playing Game ที่ถูกสร้างโดย Toby Fox และมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในปี สองพันสิบห้า โดยจุดเด่นหลักๆของเกมนี้ก็คือ story แล้วก็ gameplay ครับ โดยที่ผู้เล่นสามารถเลือกโหมดการเล่นได้ครับ ว่าคุณจะเล่นแบบปกติเป็นมิตรกับทุกคน หรือจะฆ่าให้หมดทุกตัวฆ่าให้ราบแต่อย่าลืมรับผลกรรมจากการกระทำแล้วกัน ทุกๆการตัดสินใจมีผลต่อเนื้อเรื่องแล้วก็จุดจบของเกมนี้ ซึ่งผู้เล่นนั้นจะได้รับบทเป็นฟิกเด็กที่ตกลงไปใน Underground ที่มีเหล่าสัตว์ประหลาด monster อาศัยอยู่ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาฟังนิทานกันดีกว่านะเด็กๆ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเผ่าพันธุ์อยู่สองเผ่าพันธุ์ก็คือมนุษย์และ monster อยู่มาวันหนึ่งก็ได้เกิดสงครามขึ้น
นิ่งไว้ พวกมึงจะเล่ากันไปทำไมวะเขารู้กันทั่วบ้านทั่วเมืองกันหมดแล้ว Undertale นะ
สิ่งที่ทำให้ Undertale โดดเด่นก็คือผู้เล่นสามารถเลือกที่จะต่อสู้หรือไม่ต่อสู้ก็ได้ครับ ถ้าให้พูดง่ายๆก็คือมันมีโหมดการเล่นอยู่ครับ คือเล่นแบบปกติหรือจะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ และในอีกหนึ่งจุดเด่นหลักสำคัญก็คือในด้านของเนื้อเรื่องที่มีความลึกซึ้ง Undertale นั้นมีเนื้อเรื่องที่น่าประทับใจเต็มไปด้วยความสนุกและความอบอุ่นใจ มีประเด็นทางศีลธรรมที่กระทบใจผู้เล่นโดยเฉพาะแนวคิดเกี่ยวกับความเมตตาและผลของการกระทำ
ช่างเป็นวันที่โปร่งใสในข้างนอกนี่ นกร้องเพลง ดอกไม้เบ่งบาน วันดีๆแบบนี้เด็กอย่างแก จงไปลงนรกซะ
ในเรื่องของระบบ gameplay gameplay นี้นำเสนอ gameplay ในรูปแบบของ อาร์ พี จี ที่ไม่เหมือนใคร โดยที่ให้ผู้เล่นนั้นสามารถที่จะไม่ฆ่าศัตรูก็ได้ คุณนั้นสามารถพูดคุยเพื่อหลีกเลี่ยงการต่อสู้ได้ ซึ่งมันแตกต่างจากเกมใน อาร์ พี จี ทั่วไปที่มุ่งเน้นในการฆ่าฟันเท่านั้น การออกแบบตัวละคร